สวัสดีจ้าเพื่อนๆและ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกคน คลิปนี้พบพ้อกับ yaiban อีกแล้ว yaiban สิพาพี่น้องมาเบิ่งอันชีวิต ชีวิตอีสานบ้านเฮาเนาะ โรงพยาบาลเด้อจ้านี่ ลงมาซื้อกับข้าว ลงมาซื้อกับข้าว อืม ลานจอดรถหน้าโรงพยาบาลจ้านี่ สิ่งที่คนอันบ่อยากมาเนาะ สิ่งที่คนบ่อยากมาแต่ก็ได้มาเนาะ พาไปเบิ่งโรงอาหาร พาไปดูโรงอาหารเนาะ คนสิมากินข้าวอยู่นี่เลยจ้า กลางวัน กลางวันตอนเช้า กลางวันตอนเย็น มากินโรงแบบว่า อิหยังล่ะ เราต้องซื้อเด้ บ่แม่นว่ามากินฟรีเด้ เออ แต่ของคนไข้เขาก็เฮ็ดให้อยู่ โรงพยาบาลเฮ็ดให้อยู่ แต่นี่ อันของผู้มาเยี่ยม มาเยี่ยมมาเฝ้ามาหยังก็สิมานั่งกินอยู่นี่จ้ะ ขายดีมาก แต่ละมื้อนี่ แต่ละเว็นนี่ ดีคัก ไปดูจ้า ไปดู นี่จ้า ร้านโรงอาหารขายดีดีเด้อจ้านี่ ขายทั้งวัน ช่วงนี้สายแล้วคนก็สิกินไปแล้วเนาะ กินไปเยอะแล้ว แต่ช่วงเช้าไม่ได้ถ่ายให้เบิ่ง นี่ก็เป็นขายลูกชิ้น อยู่ในโรงพยาบาล อยู่หน้าโรงพยาบาล
อุ้ยได้เยอะอยู่นะ
เป็นผลไม้
นี่ว่าเยอะอยู่นะนี่ เพราะบางที่
อันนี้มีถั่ว มีมะม่วง รถคนมาหาหมอ จอดเรียงอยู่อย่างนี้ นี่เป็นทางออกนะ ทางออก อันนี้เป็นรถอัน ประชาชนมาหาหมอ นี่ก็จะขึ้นไปหม่องเฮ็ดฟันเนาะ หม่องทำฟัน ทางเดินตรงนี้ก็สิเป็นทางเดินไปตึกคลอดนะ ตึกคลอด ก็จะโรแมนติกน้อยๆ ตึกคลอดก็จะมีไอ้นี่ มีต้นไม้ ต้นอีหยังเนาะนี่ หมาก หมากหรือว่าหยังเนาะนี่ ก็สวยงาม นี่ตึกคลอดจ้ะน่ะ มองไปนั่นคือตึกคลอด โอ้ ข้างนั้น บรรยากาศดีเด้อ ข้างนั้นเนาะ มีคนทำอะไรด้วย มีสระอีหยังด้วยวะ เลี้ยงปลาป่ะ โอ้ ขอบคุณทุกการรับชมนะคะ คลิปหน้าเจอกันใหม่เด้อ